Hey girl, tell me where you're going, baby, can I come? I know you like fun and I wanna have some. Get in my car and we'll drive along, drive along. Hey girl, listen up close, 'cause this ain't no game. Your body looks hot like it's all on flames. Tell me what you want, we can do it your way. Do it your way. Now baby, do you feel this? Feel this? Coming through your speakers, speakers. You're my amplifier, fire. You're my amplifier. Now baby, do you feel this? Feel this? Coming through your speakers, speakers. You're my amplifier, fire. You're my amplifier.
ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วง XO Society นะครับสัปดาห์นี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามเป็นแฟนคลับนิตยสาร XO Autosport ก็จะเปิดเจอหน้าโฆษณาที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาพอสมควรสำหรับชาวรถซิ่งที่คลั่งไคล้ Honda นะครับนั่นคือการนำเข้าผลิตภัณฑ์สกังอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเต็มตัวนะครับของประเทศไทย วันนี้ก็เลยได้มาคุยกับเขาหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์สกังเป็นยังไงรวมถึงตัวเขาด้วยนะครับผู้เป็นผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆผมแล้ว คุณฟิลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
เรียกว่าฟิลแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
วุฒาใจสำราญครับ
นี่ชื่อจริงเนาะ
ใช่ครับ
เรียกฟิลสั้นๆแล้วกัน
ได้ครับ
ฟิลครับก่อนจะพูดถึงสกังถามว่าฟิลที่มาที่ไปของตัวฟิลเองเป็นยังไงกับวงการรถซิ่ง
ครับผม ก็ปกติผมเริ่มต้นจาก ทำอาชีพเปิดโชว์รูมซื้อขายรถยนต์มือสองอะนะครับแต่ก็เล่นเป็นพวกรถซิ่งรถแต่งมาก่อนแล้วก็
ครับ ไม่เอารถเดิม
ไม่ค่อยเล่นรถ standard เท่าไหร่
รถซิ่งรถแต่งจับกลุ่มวัยรุ่นอย่างชัดเจน
ครับ ใช่ครับแล้วก็แข่ง quarter mile บ้าง
อืม
แข่งแล้วก็มาเริ่มแข่ง circuit ปีหลังๆเนี่ย
อืม
แล้วพอเริ่มแข่ง circuit เดี๋ยวพังเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวหงุดหงิด
หงุดหงิด
ไม่ได้ก็หงุดหงิดด้วยแล้วของมันเมืองไทยมันต้องรอ
ใช่มันต้องชิปมันต้อง
เราก็เลย
air freight บางทีสั่งโดนบวกค่านายหน้าบวกไม่รู้กี่ต่อ
ใช่ครับ แล้วใช่ครับเวลาเหมือนว่าของเราอยากจะต้องใช้เนี่ย
อืม
แล้วจะเอาเลยเนี่ยมีคนมีแต่แพงมาก
ใช่
เราก็ต้องยอมเขาเราเลยคิดว่าแล้วเราพอเราไปศึกษาจริงๆว่าเอ๊ะ
เพราะเราต้องรีบใช้
เราไปเจอกับรุ่นพี่เราอีกคนนึงที่เขาทำซื้อขายอะไรอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
จากอเมริกาโดยตรงของใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
อืม อืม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 
เขาก็เลยมาคุยกันแล้วก็ชื่อพี่แดน
อืม
แล้วก็มา มีแนวทางเหมือนกันว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้เมืองไทยเนี่ยแบบจริงๆของอเมริกาในไทยเนี่ยมันค่อนข้างแคบ
ครับ
นะครับแล้วก็
คือบ้านเราตลาดของเราจะอิงญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่
ใช่เราจะอิงญี่ปุ่นส่วนใหญ่แต่คือทาง partner ผมคุณแดนเนี่ยเขาพี่แดนเนี่ยเขาจะเป็น คนไทยที่เป็น citizen อเมริกาอยู่แล้วเขาก็จะอยู่อเมริกาเป็นหลัก
อ่า อ่า
นะครับแล้วเขาก็ ship ของเข้ามาแล้วเขาก็ให้ผมดูข้อมูลต่างๆซึ่งจริงๆของอเมริกาไม่ได้แพง
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้แพงทัวร์ของญี่ปุ่นด้วย
อ่า
เราก็เลยคิดว่าโอเค เราก็ทำรถแข่งสั่งมาใส่รถแข่งเราก่อนเริ่มต้น
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บสั่งไปสั่งมาสั่งมาเยอะ
อ่า
ก็ขายเลยดีกว่า
มีคนมาขอแจมด้วยว่างั้นเถอะตอนสั่งมาก็มีคนมาขอซื้อนู่นซื้อนี่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็เรียกง่ายว่าตอนแรกเป็นวัยรุ่นแต่งรถทั่วๆไป
ใช่ครับ
ที่เล่นตั้งแต่ quarter mile สมัยนู้นผมจำได้ฟิลขับซิตี้ใช่ไหม
ใช่ครับซิตี้ครับ
รู้ช่างภาพผมรู้จักคุณ
อ่าตามทันขับเลย
ขับซิตี้ quarter mile เซตเทอร์โบอะไรก็แล้วแต่มาเป็น circuit ก็ซิตี้คันนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ ครับผมก็ซิตี้แล้วก็มาเป็นซีวิก PG
ก็พลิก อืมอืม
อะไรเงี้ยครับก็หมดไปไปถูกทางผิดทาง
ทำไมชอบ Honda
ทำไมชอบ Honda Honda เป็นรถที่ ผมชอบความที่มันเป็น เครื่องยนต์ Honda เนี่ยผมว่ามันมีเสียงของเวลา VTEC เปิด
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของมัน
อืม
มันจะไม่เหมือนเครื่อง NA
อืม
ยี่ห้ออื่นอย่าง Toyota NA ก็
อืม ไปเงียบๆไม่มีเขาเรียกว่าเสียงที่ตื่นเต้นไม่มีความชัดเจน
ไปเงียบๆใช่ แล้ว Honda ที่แรงๆเนี่ยเวลา VTEC เปิดเนี่ยมันก็น้องๆเทอร์โบเหมือนกัน
อ่า
นั่นแหละครับที่ทำให้ชอบเสียงของมันเนี่ยแหละครับ
เพราะส่วนใหญ่คนที่ผมไปสัมภาษณ์เวลาเมื่อก่อนขับโตโยต้าส่วนใหญ่ก็ขับ
ครับ
JZ บ้างขับ Skyline RP25 กันบ้าง
ใช่ครับ
มีโอกาสได้ขับ VTEC ผมว่าแต่ละคนก็งงหัวกันไม่ขึ้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคนก็จะบอกว่าติดใจเสียงเครื่องยนต์ VTEC นี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนมันแผดรอบขึ้นไป
ใช่ครับผม
feeling รถ Honda ส่วนใหญ่มันเหมือนกับว่าผมไม่รู้ว่าเขาอุปโลกไปเองไหมเหมือนกับว่ามันเป็นรถแข่งตั้งแต่ออกจากโรงงาน
ใช่มันอืม
Civic AG มันจะดูเตี้ยๆ CG มันจะต่ำๆ
ใช่ครับขับง่ายครับ gripping ดีครับผม
ใช่อารมณ์แบบนั้นก็เลยเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ฟิลติดใจ Honda
ใช่ครับ
รวมถึงก็เรื่องการสั่งของอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยยาวมาถึงทุกวันนี้
ครับ ใช่ครับผม
สกังผมถามแทนน้องๆหรือท่านผู้ชมที่อยากดูอยู่
ครับ ครับ
สมมุติว่าเขาอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสักอย่างหนึ่งอย่างสกังติดต่อยากไหม
สกังที่อเมริกา
อืม
ติดต่อยากไหมครับก็ ถ้าจะเป็น Authorized Dealer แบบที่เราเป็นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะสกรีนนิดนึงว่า
อ่าอ่า อืม คุณเป็นใครมาจากไหน
ปีหนึ่งคุณเป็นใครมาจากไหน ปีหนึ่งต้องมียอด
เท่าไหร่อ่า
กี่ล้านอะอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วต้องเป็น quarter ว่า quarter นี้ฮิต จำนวนเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็สัญญา
อืม
contract เราก็ต้องทำกันตาม
อืม
ที่เขาเซตออกมาว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วเราก็จะเป็นคนทำการตลาดให้เขาในประเทศไทยเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
Skunk จริงๆที่อเมริกาเนี่ย เป็นแบรนด์ที่ทำของแต่ง Honda ที่ mass ที่สุดแล้ว
อืม
คือมีของ item Honda กว้างมากกว้างที่สุด
กว้าง คือ mass ต้องบอกท่านผู้ชมน้องๆที่ดูอยู่คือ mass ก็คือการตลาดทั่วไป
ใช่ครับ
คนทั่วไปจับต้องได้เรียกง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่าเป็น mass
ใช่ครับ
ทุกคนเข้าถึงได้
ใช่ครับ
แต่มันมีบางอย่างที่มันไม่ mass ไหมผมถามกลับการตรงนี้ขอเบรกตรงนี้ไปก่อนสกัง
ครับ ครับ
นอกจากสกังเมกามีอย่างอื่นไหม
Skunk หมายความว่าแบรนด์อื่นโหเรา
อ่า
ที่อเมริกาที่ดังนะครับผมว่าคุณภาพที่ว่าเป็นหัวแถวเนี่ยลูกสูบก้านสูบยังไงก็ต้องอเมริกา
อืม อืม อืม
ครับผมคือเทคโนโลยีที่อเมริกาในการผลิตพวกลูกสูบกับก้านสูบพวกเนี้ย
อืม
material วัสดุทุกอย่างผมว่าเหนือกว่าญี่ปุ่น
เหนือกว่า
ราคาถูกกว่าด้วย
ใช่
ครับผม
น้องๆอาจจะไม่เข้าใจเพราะการตลาดบ้านเราหรือการแต่งรถบ้านเราจะต้องอิงไปทางญี่ปุ่นเสมอ
ปุ่นใช่ครับ
แต่ถ้าน้องๆเล่นรถลึกๆอย่างคุณฟิลหรือพวกนักแข่งต่างๆของที่อยู่ในรถ
ใช่ครับ
ก็จะไม่ใช่ญี่ปุ่นละ
ใช่ครับมันจะมาจากอเมริกา
ธรรมดาทุกคนขับ Honda จะต้องนึกถึงอะไร Spoon
Spoon JLS ใช่ครับ
JS ทุกคนจะไม่นึกถึง Skunk ทุกคนจะไม่นึกถึงอะไรที่มันแบบแตกต่างออกไป
ใช่ครับ
ทุกคนจะอยู่ในแพลตฟอร์มและ pattern เดิมๆ
ใช่ครับ
แต่พอได้มาศึกษาของอเมริกา เขาดีกว่า
ราคาเขาดีกว่าราคาจับต้องได้
ถูกต้อง
ครับผม
เขาไม่ได้ขายแบรนด์ตัวเองเยอะนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ขายชื่อแต่เขาขายผลิตภัณฑ์ของเขานั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
พอเป็น Skunk ติดต่อดูนู่นดูนี่ quarter ต่างๆแล้วยังไงต่อตอนไปดีลกับเขา
ก็ดีลก็เป็น partner ผมหุ้นส่วนผมชื่อพี่แดนนะครับก็เป็นคนก็ร่วมกันตัดสินใจว่าเอ๊ะโอเคแบรนด์นี้
อืม อืม
Skunk เนี่ย
อืม
ในเมืองไทยมีมาอยู่แล้วแล้วพี่แดนก็สั่งมาขายอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำการตลาด
อ่า
ที่ชัดเจน
ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างจริงจัง
ใช่ครับแต่ยอดก็ปีหนึ่งก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยต่อรองเขาได้ว่าโอเคเราจะทำเป็นบริษัทขึ้นมาในไทย
ครับ
แล้วเราก็จะทำการตลาดให้เขาคือจริงๆแบรนด์
อืม
Skunk เนี่ยที่ขายอยู่ของมันก็มีคุณภาพดี
อืม
ราคาลูกค้าก็ happy ไม่ได้แพงมากเกินไป
ครับ อืม
นะครับเสร็จปุ๊บก็เมลคุยกับทางนู้นแล้วพี่แดนก็ขึ้นไปทำสัญญา
อืม
ที่อเมริกา
อืม
นะครับก็เซ็นกับทางเจ้าของ
อ่า
ทางเจ้าของ Skunk นะครับแล้วก็
อ่า
เขาก็ส่ง brand manager โทนี่ชักเดย์ที่เป็น
อ่า มาเลย
นักขับมาทำสัญญากับเรา
มาทำงานที่นี่เลย
ใช่ครับ
ก็มาเป็นผลิตภัณฑ์สกังกันเต็มที่
ใช่ครับอย่างเต็มที่แล้วก็มีทุกอย่างคือเราทำไม่ต้องเน้นไม่ต้องรอของ Skunk เนี่ย
ใช่ไหม อืม
full line เต็มทุกอนู
ผมเรียกได้ว่าถ้ามี Honda 1 คันสกังตอบโจทย์ได้ทุกส่วนเลยปะ
เอามาถึงก็มีการหมดตัวกันเลยแล้วครับ
ตั้งแต่หลังคายันล้อในสกังมีหมด
ใช่ครับผมมีทุกอย่าง
นี่คุณพูดไปเล่นมา
มันก็หนึ่งคันของสมมติคุณมี Civic 3 ประตู Civic EK คุณเดินเข้ามาเนี่ย
อ่า
ช่วงล่างยัน accessory ตกแต่งห้องเครื่องเครื่องยนต์
สกังมีหมด
มีหมดครับมีหมดทุกอย่างวาล์ว cam สปริงวาล์วรีเทนเนอร์ปีกนก
ไม่ว่าจะเป็นกลไก mechanic suspension
accessory มีทุกอย่าง
transmission มีหมด
ใช่ครับมีหมดครับ
จุดเด่นของสกังคืออะไร ถ้าพูดถึงสกัง
ครับ
คนในวงการ Honda จะต้องนึกถึงอะไรที่ดีที่สุดสำหรับสกัง
ครับ Skunk เนี่ยตัวที่มีชื่อเสียงนะครับตอนนี้ก็เป็นปีกนก แล้วก็ cam
ปีกนกไอ้ที่เป็นเวลามองขับตามมันจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ป่ะ
อ่ะ ใช่ครับอย่างเงี้ยครับ
ที่เป็นที่ Honda ก็ชอบที่ใส่กัน
ใช่ครับ
มันดียังไงอ่ะ
ก็มันก็หนึ่งสวยงามสองปรับความสูงต่ำ แล้วก็
adjust มันได้ง่าย
ใช่ครับ
มากกว่ายี่ห้ออื่น
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพก็มันเป็นของแท้มันก็คงทนแต่ช่วงนี้ก็มีก๊อปปี้มาเยอะเหมือนกัน
แต่จริงๆนะการก๊อปปี้อะไรมันเยอะแยะมากมายจริงๆก็ทำให้พวกเราขายของแท้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ก็เมื่อกี้รู้ถึงคร่าวๆแล้วว่า Skunk อะไรโดดเด่นก็จะมีไอ้ arm หลังใช่ไหม
อำหลัง camshaft
Camshaft
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีหมดอะ
มีหมดทุกอย่างครับแต่
สปริงวาล์วรีเทนเนอร์อะไรก็ไม่รู้มีหมด
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเป็น Honda ซิ่ง Honda เทพแข่ง circuit
อ่ะ
Skunk ตอบโจทย์ได้หมด
ใช่ครับตั้งแต่ cam คู่ถึง K cam ทั้งตอบโจทย์เลย
รถเขาวิ่งเท่าไหร่9พิกัด9ป่ะ
พิกัด9นะครับ NA พิกัด9 อยู่
มันสบายๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สำหรับ Honda ที่อเมริกา
ใช่ครับ
แล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วอเมริกาเล่น Honda เหรออเมริกานี่ตัวเล่นเลยนะ
ใช่ครับหนักเลยครับ
ตัวบ้าคลั่งเลยนะผมว่าบ้ากว่าญี่ปุ่นอีกนะ
ใช่ครับ
คืออะไรที่ญี่ปุ่นไม่เล่นเขาเล่นอ่ะ
ใช่ครับที่นู่นก็ดังๆก็จะเป็นเครื่อง K กับ cam เดี่ยว single cam เครื่องดี
ที่กำลังฮิต
ฮิตๆที่นู่นเลย
ส่วน B16 B18 ที่เขาคงหยุดแล้วล่ะ
กลางๆเขาไม่ค่อยเท่าไหร่
เขาเอาไปเซ็ตเทอร์โบกันหมดแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่
เขาเป็นโบยักษ์โบถล่มทลายกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับที่นู่น
อ่ะนอกจาก Skunk ฟิลครับที่
ครับ
Red Factory Auto Master Car เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นการจำหน่ายอะไรอีก
แบรนด์หลักๆของเราก็จะมีถ้าเป็น Honda นะครับก็จะเป็น Bisimoto Engineering
Bisimoto Engineering มีอะไรโดดเด่นครับ
ครับ เป็น cam เดี่ยวเครื่อง cam เดี่ยวของ Honda ที่แรงที่สุดในโลก
สำนักนี้ทำ Honda แคมเดียว
เฉพาะ เท่านั้น
แรงที่สุดในโลก
ใช่ครับ
พิกัดเวลาตามนี้เลย 9.38 ความเร็วเข้าเส้น
9.38 ใช่ครับ
150.3 ไมล์ per hour
ใช่ครับใช่ครับเป็น
เร็วมาก
ใช่ครับ
โดดเด่นก็มีแคมมี
มีเป็นหลักๆก็คือเขา cam กับชุด stroke แล้วก็ลูกสูบของเขาเองเขาเป็น
สำหรับแคมเดียว
ใช่สำหรับ cam เดี่ยวเท่านั้นเลยครับ
งั้นคนที่มีสตางค์ตอนนี้น้องๆที่อยากจะ modify จะเป็น 9.38 ก็
ก็มาทำ Bisimoto cam เดี่ยวผมมั่นใจเรื่องคุณภาพเป็น billet cam
อือฮึ
เป็น cam เดี่ยวที่ทำมาจาก billet
อือฮึ
นะครับก็คือเอาเหล็กมาแกะเป็นมาแกะไม่ใช่เหมือนใช้ไม่เหมือน
กลมๆแล้วก็มาหมุนมาแกะ
cam พอกมันจะทนแล้วก็สเปคเป็นเขาเป็นวิศวกรโดยตรงทางเครื่องยนต์แล้วเขาก็สั่งผลิตของเขาเอง เวลาเราสั่งเนี่ย10 ชุด ก็ยังต้องรอเพราะเขาไม่ได้ทำรอไว้
ต้องรอ ไม่ใช่ mass product
ใช่คือเฉพาะเลย custom อย่างเดียว
เป็น custom เป็น make to order
ใช่ครับเป็นสเปคของเขาใช่ครับ
เท่านั้น ไม่ใช่ว่ามีสตังค์แล้วต้องเอาของวันนี้คงไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรอ
เราสั่งเขา30 แท่งเขาก็ให้เรารอ
ก็ทำแท่งก็อยู่ก็รอไปเลย 4-5 เดือน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไอส่งมาให้
ใช่ครับ
รออารมณ์ไออย่างเดียว
ใช่ครับผม
อารมณ์ประมาณนั้นสำหรับบิสซิมีอะไรครับ
ก็นะครับก็มีส่วนของ product หลักๆก็มี CP Piston นะครับลูกสูบ
ลูกสูบ CP
CP Piston
ที่รถ drag กำลังฮิตรถซิ่งฮิตเนี่ย
ใช่ครับมีทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับแล้วก็ก้านสูบ Eagle ก้านสูบ Carrillo
นอกจาก Honda ก็มีใช่ไหม
มีหมดครับถ้าเป็นลูกสูบและก้านสูบเรามีทุกรุ่นนะครับ
มีกาลิโก้
มี ACL เป็น shaft นะครับของเราเป็น
ACL Sharp
ACL Energy Bushing ก็พวกช่วงล่างนะครับ
บูทยางต่าง
บูชต่างๆ Ferrea วาล์วนะครับแล้วก็ แท่นเครื่อง Innovative เป็นพวกแท่นเครื่องที่พวกที่อยากจะเป็น
อืม
Civic 3 ประตูอยู่ อยากจะวางเค
อ่า
ก็เป็นแท่นเครื่องที่เอาใส่แท่นเครื่องตัวนี้ไม่ต้องแปลงอะไรเลย วาง
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปวางได้เลย
คือสำหรับ EG ยากวางเคไม่ต้องไปนั่งดัดแปลงเชื่อม่ให้มันมีอาการสั่น
ใช ถูกต้องครับ
ซื้อแท่งขึ้นตรงนี้ไป
ไม่แพงด้วยใส่จบเลย
จบเลย
วางเครื่องโชะจบเลยสวยงามด้วย
สวยงาม เขาคิดมาให้แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เป็นพวกน็อตฝาก็เป็น ARP มูเล่ก็เป็น ATI ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับ
ก็ในตู้โชว์ตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่
ครับ แล้วก็หลักๆที่เรากำลังจะทำเข้ามากำลังจะเซ็นสัญญาก็มี Supertech เป็นพวกวาล์วพวกระบบในเครื่องยนต์พวกวาล์วพวกสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ของรถทุกยี่ห้อ
อืม
แต่เราเซ็นผ่านมาเป็น Supertech เนี่ย
อืม
เราอีกแบรนด์หนึ่งที่เอาเข้ามาก็คือประยุนโตเรซิ่งกำลังบิวกันจะจบแล้ว
อ่าอ่า อ่า
ก็ คงได้เห็นกันว่าเป็นของคุณทางพี่นอริสนะครับ
ครับ
ก็มาคุยกันหลังจาก มีการแข่งขันในไทยครั้งล่าสุดเราก็มาคุยกับเขาแล้วก็
อืม
เห็นพ้องต้องกันว่าจริง ๆ เมืองไทยน่าจะมีรถ Honda วิ่ง 9 NA
จริง จริงเพราะส่วนมาก
ครับผม
Honda ที่วิ่ง quarter mile บ้านเรามันก็จะเป็น Honda
เทอร์โบ
Turbo
ที่เวลาดีๆจะเป็นเทอร์โบใช่ครับ
ที่วิ่งก้าวก็จากอู่ทีทีกลาดก็พูดกันตรงๆนะครับส่วนถ้าเป็น
ใช่ครับ
Honda รุ่นอื่นก็จะเป็นน้องๆละ
ก็ยังเวลามันจะ
วิ่งอยู่13 12ละไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้น
ปลาย ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ในอนาคตก็จะมีรถ
ใช่ครับเราเตรียมโปรเจกต์แล้วเราก็เตรียมรถเป็น Space Frame
นะฮะ
ของทางพี่นอริส เราซื้อเข้ามาเพื่อจะวิ่งในไทย
เราซื้อเราไม่ได้ยืม
เราไม่ได้ยืมเราซื้อมาเลย
ไม่ได้ชิปมาวิ่งโชว์
ไม่ได้วิ่งโชว์ซื้อ
คุณปิวซื้อมาจอดที่นี่เลย
ใช่ครับผม ซื้อมาจอดให้เมืองไทยมีรถ Honda NA วิ่ง 9 คันแรก
พัฒนาวงการนะ
ใช่ครับ ก็พี่นอริสเขาก็มีความเห็นตรงกัน ก็เลยทำร่วมกันเลย ตอนแรกเราจะทำของเราเป็นรถแชสซีธรรมดาก็หมดเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้างั้น
เข้ากัน
ร่วมกัน
มันมี
ทำด้วยกันเลย
ถ้าน้องฟังอย่างนี้น้องอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ทำเองเราคนไทยก็เก่ง
ครับ
เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาศึกษา
ครับ
ต้องบอกกันตรงๆเราไม่ได้เก่งที่สุดในโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนผมเคยคุยกับสปีดดีสัมภาษณ์แบบนี้
ครับ
สปีดดีบอกว่าทำไมต้องเอารถ V8 เข้ามา
ครับ
ทำไมต้องเอารถ7 วินาที funny car เข้ามาเรามาเอาเทคนิคเขา
ใช่ครับ
แล้วเราประยุกต์ต่อแล้วต่อยอดไปอีก
ใช่ครับ
แล้วรอดู Honda Insight คันนี้
Honda Insight คันนี้มาแน่นอนครับ
เพราะมันมาจากอเมริกามันไม่สามารถจะวิ่งได้เลยอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
มันต้องมาจูน calibrate ทั้งใหม่ทั้งหมดใหม่หมด
มาเซ็ต ใช่ครับ เพราะ track เมืองไทยกับ track ที่นู่นไม่เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม แล้วก็ทางพี่นอริสเขาก็ตั้งใจทำคันนี้
อืม
แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาจะทำให้ได้ว่าเป็นคันแรกที่
อืม
NA วิ่งเพราะคันนี้
อืม
วิ่งอยู่ที่อเมริกาวิ่ง9อยู่แล้ว
Insight ที่เร็วที่สุดในโลกด้วย
ใช่ครับคันนี้
Honda Insight ที่เร็วที่สุดในโลก
เครื่อง K
จะมาอยู่ที่นี่
27 ใช่ครับ
กับ Red Factory ตรงนี้
ครับ แล้วก็ทางพี่นอริสร่วมกัน
ร่วมกันทำตรงนี้ขึ้นมาก็ติดตามโปรเจกต์ของ
ใช่ครับ
Red Factory นะครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะโดยรวมตรงนี้ภาพคร่าวๆสำหรับน้องๆชาว Honda
ครับผม
เพื่อนๆชาว Honda รวมถึงรถแต่งแรงๆ
ครับ
พูดได้ไหมว่าที่นี่ Red Factory เน้นไปในทางsuspension แล้วก็เครื่องยนต์ mechanic ถ้าส่วนใหญ่
เราเน้นเป็นทาง performance
อืมอืม
พวกเครื่องยนต์ทุกอย่าง
อืม
คือต้องการประกอบเครื่องหนึ่งตัววันนี้เรามีเครื่องเปล่ามา เครื่องเดิมๆ stand
ตอนนั้นมีครบ
อาทิตย์หน้าเราต้องมีแข่ง เราอยากจะแข่งเลย
อืม
มาได้เลยครับ มีทุกชิ้น
ที่นี่ครบ
ครบทุกชิ้นไม่ต้องรอ
suspension ก็ครบ
ช่วงลงช่วงล่างมีหมดครับ
เรื่องสวยงามก็ต้อง นิดนึง
Skunk มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะ
อ่า
แต่เราเน้นไปทาง
อ่า
performance โดยตรงเลยคือต้องการโมเครื่องมาซื้อของที่นี่มีทุกอย่างจบทุกอย่างครับ
อ่า จบ จบจบแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Honda รวมถึง JZ RB
รถ JZ RB SR มีหมด
ได้หมดมาที่นี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
โดยรวมเลย Factory ตรงนี้เรารู้กันแล้วว่าเป็นตัวแทนสกังรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอะไร เต็นท์รถข้างหลังที่ผมเห็นนี่โชว์รูมนี่
อะไรครับ ครับ ครับผม
ซุปเปอร์คาร์เพียบเลย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะครับที่นี่
มันยังไงมันยังไงมันเกิดจากความชอบใช่ไหม
เกิดจากความชอบ ใช่ครับ เกิดจากความชอบ เกิดจากความที่
ไม่ใช่กงกีที่ว่าจะเป็นทำไม
เปลี่ยนรถใหม่แล้วก็ขาดทุนเยอะๆแล้วก็
มันโดนใจผมนะ
ครับ <laughs> นะครับ
<laughs>
เราก็ อยากจะลองไปเรื่อยๆ เอ๊ะ อันรุ่นนี้ดีไหมรุ่นนั้นขับดีไหม
อ่า คือเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราไปซื้อรถตามโชว์รูมหรือรถต่างๆแล้วเรามีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ โอ้ ซื้อมาปุ๊บ
โหทำไมมันถูกจังทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้จัง
ครับ
ทำไมซื้อมาแล้วต้องซ่อม
ใช่ครับ
ฟิลก็ไม่ชอบ feel นี้
ใช่ครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ขับให้รู้แล้วก็ขายให้ขาดทุนน้อยที่สุด
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคเข้ามาในเต็นท์ออโต้มาสเตอร์
มาสเตอร์คาร์ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ก็อยากให้ได้รถดีๆไปใช้กัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็
คือเอาไปแล้วจบ
จบครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรถสปอร์ต
ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมกับฟิลเนี่ยรู้จักกันมานานพอสมควร
ครับผม
ฟิลเป็นคนนิสัยที่เรียกได้ว่าถ้าไม่ดีไม่ต้องเอาไป
<laughs> ครับผม
เราพูดกันตรงๆแบบนี้นะครับ
กลัวโดนด่าครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการทำรถก็ดีหรือขายของก็ดีเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ดีมีปัญหา
ครับ
ไม่ต้องเอาไป
ใช่ครับ เรารับผิดชอบหมดครับ
เนี่ยนิสัยของฟิลเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับถ้าคิดจะซื้อของ Honda หรือของแต่งรถที่เกี่ยวกับ performance ต่างๆก็อย่าลืม
ของแต่งรถใช่ครับ ครับ
Red Factory นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะมีรถสปอร์ตสวยๆ
ใช่ครับ Factory ครับผม ครับผม
หรือจะมาเปลี่ยน
อ่ะครับผม
มา trade มา turn มาอะไร
เรามีบริการอีกบริษัทหนึ่ง
ตรงนี้
Auto Master Car ครับผม
มาจัดการกันได้แล้วก็อย่าลืมรอดู Auto Master ไข่ตรงไหนที่ตั้งสกังของเราเลยตรงนี้ตรงไหน
ครับโชว์รูม Red Factory กับ Auto Master Car นะครับ อยู่ที่ซอยลาซาน 53 นะครับ หน้าปากซอยนะครับ
อืม อืม
อยู่ เขตบางนานะครับผมครับ
อืม
ก็ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถาม
เบอร์โทรศัพท์เลยพูดเลยเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้
เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านแล้วครับ
อืม
083 555 0432 นะครับบริษัท
อืม
Red Factory Thailand ครับผม
โทรเข้ามาได้เลย
โทรมาเลยครับ เช็คอะไหล่ตัวไหนอะไรยังไง ปรึกษาได้ครับ
ไม่มีรถแต่อยากทำเครื่องแล้ว Honda มานี่
มาได้ครับ
จัดให้ทั้งคันได้เลย
ใช่ครับ
ต้องมาลองดูครับว่างๆแวะไปเยี่ยมเยียนกันได้
ได้ครับผม
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันมานั่งคุยกันได้
มาลองดูใช่ครับผม ครับผม
วันนี้เราขอบคุณคุณฟิลมากนะครับที่ให้โอกาส XO TV ในช่วงบทสัมภาษณ์
ครับ
Society ได้มาคุยกับผลิตภัณฑ์สกัง
ใช่ครับ
รวมถึง Auto Master Car ด้วยคราวหน้าอาจจะต้องรบกวน
ครับ อ่ะ รออิน
มาเก็บภาพ insight
มาแน่นอน
รวมถึงเอารถสวยๆในคอลเลคชันคุณฟิลไปวิ่งเฉิดฉายบนถนนหน่อย
ได้ครับพี่ยินดี
ในช่วง street racing นะ
ยินดีครับผม
เดี๋ยวจะติดต่อมา
ผมมีซูเปอร์70คันหนึ่งเด็ดมากเลย
มันคุ้นๆนะมันคุ้นๆนะ
<laughs> ครับผมทีเด็ดเลยครับคันนี้
ทีเด็ดเลยนะ
ครับผม
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเข้ามาติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณฟิลมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
Amplifier. You're my amplifier.
Hey girl, tell me where you're going, baby, can I come? Know you like fun and I wanna have some. Get in my car and we'll drive along, drive along. Hey girl, listen up close, 'cause this ain't no game. Your body looks hot like it's all on flames. Tell me what you want, we can do it your way. Do it your way. Now baby, do you feel this? Feel this? Coming through your speakers, speakers. You're my amplifier.